โอ้โห วันนี้นะคะ เราได้บัตรนะคะสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนนะคะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลย วันนี้จะเลือกใครดีนะ ข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้มาเพิ่งได้รับเลยนะคะ เพิ่งได้เมื่อเช้าเลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้สิทธิ์ของเรานะคะ ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ในการคัดเลือกนะคะ คณะกรรมการของสหกรณ์นั่นเอง โอ้โห ซึ่ง ข้างในนะคะจะประกอบไปด้วย โอ้ อันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียด ข้อมูลนะคะ ผู้สมัครเข้ารับการสรรหานะคะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้ทุกคนได้ทราบนะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบว่าคณะกรรมการมีใครบ้างนะคะ เขาก็จะมีบอกเลยนะคะ โอ้โห มีคณะกรรมการถึงที่ลงสมัครนะคะ 14 ท่านด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคือเขาก็จะบอกถึงตำแหน่งสังกัดวุฒิประสบการณ์นโยบายนะคะ สิ่งสำคัญที่เราจะเลือกเนี่ยแหละค่ะ ก็คือนโยบายเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคะ ถ้าอย่างพวกเรานะคะ ก็เด็กๆก็อาจจะดูว่านโยบายอะไรตอบโจทย์พวกเรานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ในซองของเราไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแล้วนะคะ ก็จะมีในเรื่องของบัตรสรรหาของเรานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียดเนาะว่าส่วนที่1อ่ะกรรมการจะดำเนินการนะคะ ไม่เกิน8ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เราก็จะมาลงข้อมูลในเรื่องของช่องส่วนที่2ว่าไม่ประสงค์ลงคะแนนเสียงนั่นเองนะคะ ก็เป็นการ เขาเรียกว่า ระบายสีใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นใช้ดินสอดำหรือปากการูปคลื่นสีน้ำเงิน ระบายตรงเครื่องหมายวงกลมนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีปากกาดินสอไม่มีดินสอดำก็ใช้ปากการูปลื่นได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นบัตรอะไรนะ ค่ะอ๋อ ก็จะเป็นหนังสือส่งนะคะ ในเรื่องของส่งบัตรสรรหาการดำเนินการสหกรณ์นั่นเองนะคะ ก็จะสิ่งที่แน่มาก็ที่เราเห็นนะคะ ก็คือบัตรแผนพับแนะนำผู้สมัครข้อมูลใช่ไหมคะ กับอีกอันก็คือบัตรสรรหานี่แหละค่ะ นี่นะคะ ในซองเราจะพบอันนี้เมื่อเราสรรหาเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ ทุกคนใช้สิทธิ์ของตัวเองก็คือต้องส่งบน.ไปรษณีย์นะคะเขาก็จะมีซองให้เราเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อหรือทำจัดหาเลย เราก็เอาเลือกเสร็จแล้วเราก็ใส่ซองแล้วจัดส่งได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเลือกกันนะคะว่าเราอ่ะจะเลือกใครยังไงบ้างนะคะ พอดีวันนี้มีปากกาสีดำพอดีนะคะ ก็จะใช้ปากกาดำใช้ดินสอดำในการลงคะแนนเสียงนะคะ แต่การลงคะแนนเสียงโบก็ขอแอบนิดนึงนะคะว่าเป็นไม่ให้ใครรู้เนาะว่ามันเป็นความลับว่าเราจะเลือกใครในเบื้องต้น โบก็พิจารณามาเบื้องต้นแล้วว่าจากนโยบายที่เขาประชาสัมพันธ์กันนะคะเราก็ดูแต่ละบุคคลและนโยบายไหนสำคัญแล้วก็ตอบโจทย์ในตัวเรานั่นเองนะคะ ขอแอบการลงนิดนึงนะคะ ห้ามพับนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แบบว่าทุกคนนะคะ เวลาเราทำปุ๊บเราจะพับใช่ไหมคะ แต่เนี้ยห้ามพับนะคะ ห้ามพับ แต่มันสามารถบรรจุใส่ซองได้เลยนั่นเองนะคะ ซองนี้นะคะซองนี้ ห้ามพับนะคะเมื่อกี้คือห้ามพับ แล้วมันจะมีสติกเกอร์นะคะ เราก็สามารถดึง ปิด แค่1 บาทต่อ1ซองนั่นเอง แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย และเดี๋ยวโบจะเดินลงไปส่งที่ไปรษณีย์นั่นเองนะคะ แล้วเจอกันค่ะ